สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ QQ Story นะครับ เมนูวันนี้เป็นเมนูซุปกระดูกแซ่บนะครับ จากร้านซุปกระดูกแม่โจ้นะครับ นี่ผมซื้อจากสาขาสันกำแพงสันป่าค่านะครับ ผมซื้อจากสาขานี้ อ่ะ เรามากินกันเลยครับ น่ากินมากเลยครับ อ่านั่นเนี่ย อ่าลองน้ำซุปกันก่อนนะครับ อืม อร่อยมาก อร่อยเลย แซ่บเผ็ดถึงใจมากครับ นี่พริก น้ำซุปกับพริกขอนตึงๆ อืม แซ่บ นัว เปรี้ยวสะใจครับ นะมาเจิมคำแรกกันเลย อ่ะ เจิมคำแรกกันเลยดีกว่าครับ ชิมเนื้อ ชิมน้ำก่อน อืม กินเนื้อสิ อืม อืม เดี๋ยวไปหาที่ใส่ก่อน ที่ใส่กระดูก โอเคครับ ได้มาละ มาต่อกันเลย แหม มันเป็นกระดูกแล้วเราก็ลืมหาที่ใส่ อืม น้ำมันแซ่บดีแท้ เป็นเมนูแบบว่าถ้าเป็นกับแกล้มนี่คือแบบ โอ้ มัน เมนูนี้ต้องเมนูมือเปิบอย่างเดียว กินกับข้าวข้าวสวยร้อนๆนะ อืม เนื้อคือแบบว่าเปื่อย แล้วก็ เปื่อยแบบไม่เละแบบไม่เละมากนะ พอได้เคี้ยวแบบ ได้เคี้ยวครับ แต่ว่านุ่มนุ่มมาก คุณผู้ชมที่ดูผมกินก็กินข้าวด้วยกันได้นะครับ อืม อืม มาต่อเลยที่ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นนี้เลยครับ นี่โหพริกเยอะๆ แน่นๆ น้ำซุปคำหนึ่ง อืม ชอบซุปมันมากเลย ขอปรุงมาว่าแบบ ดีมาก อืม อืม แซ่บที่แท้ แซ่บมาก อยากให้ทุกคนได้ไปลองกินนะ อืม พริกแซ่บๆ อืม ตามด้วยน้ำ ตบเข้าปาก ซุปแซ่บๆ ซดไป อืม ต้องเลาะเนื้อนะ ต้องช้อนไม่ทันใจ มือเลย เมนูนี้ มือต้องเลอะหน่อยนะครับ <coughs> เพราะมันอร่อยจริงๆ มันต้องแบบมือเลอะๆ รูดๆหน่อย นี่ รูดเนื้อออกมา เด็ด รูดเนื้อออกมาก่อน อย่ากินคำโตๆเลย ต้องรูดเนื้อ รูดเนื้อ นี่ อืม อร่อย นี่นะครับ <coughs> นี่เนื้อกับข้าวสวย อืม ตบด้วยน้ำซุปเนาะ อืม ใครสายแอลกอฮอล์แห้งๆมานี่ เด็ดอะผมว่า ได้เลยอะ แบบ ตื่นกินแล้วตื่นเลย อืม อืม ราคาก็ ราคาดีนะครับไม่ได้แพงมากราคาหกสิบบาทนะครับข้าวเปล่าเนี่ยเป็นของผมเองนะ ไม่มันรวมข้าวเปล่านะครับ ดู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  อืมเอาช้อนเลาะยาวๆเลย แต่ว่ามันเป็นกระดูกนะมันต้องแทะเนาะมันจะอร่อย อืมพริก เยอะๆหน่อย อืมเผ็ด เผ็ดแซ่บ คำ อืม มือไม่เลอะไม่อร่อยครับเมนูนี้ อืม นี่ซุปพริกแน่นๆ อืม มาชิ้นสุดท้าย ราคาคุ้มค่าครับ หกสิบ นี่เนื้อคำหนึ่งซดพร้อมน้ำ อืมตามด้วยข้าว โอ้เด็ด เผ็ดแต่ ไม่ได้เผ็ดแบบว่าถึงขั้นกินไม่ได้นะ เด็ดมาก สิบมือเปิบ ไม่ใช่สิบมือสิสิบนิ้ว มันเป็นเมนูแทะเนาะมันต้องแทะกินนี่แหละอร่อยสุดละ อืม อยากให้ทุกคนไปลองนะอร่อย มันก็ยังมีอีกแบบว่าหลายเมนูเยอะแยะ ที่อร่อยนะครับ อร่อยมากครับเอาละครับ QQ Story ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ QQ Story ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆครับอร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากราคาก็ย่อมเยานะครับก็หกสิบบาทก็ เจอ อี พี ก๋วยเตี๋ยวมาตอนตัดเลยโอ้สุดยอดโอ้ติดปากเลอะเยอะมาก เราก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ